คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชค พารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตาม กดแชร์นะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับสำหรับสูตรเจาะสองตัวก็ได้เจ็ดกับหกเต็มเบ้ลเลยนะครับมาทั้งเจ็ดทั้งหกเจาะเจ็ด หกนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับก็ได้คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมสูตรของมังกรทองนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับว่าจะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับวันนี้ก็มั่นใจสักประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก่อนจะไปลมรับสูตรนะครับผมก่อนจะไปรับชมเลขสูตรนะครับแอดก็มีเลขธูปนะครับมาฝากนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจเลขธูปงวดที่แล้วปู่ก็ให้เข้านะครับผมปู่ให้อยู่ที่ เจ็ด หกศูนย์นะครับหรือกลับหัวเป็นเจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดหกศูนย์แล้วก็หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดนะครับเข้าทุกประตู นะครับงวดที่แล้วเลขธูปบารมีปู่สวงนะครับก็แอดคิมก็จุดได้งวดนี้นะครับผมตัวนี้สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบเลขธูปนะครับเห็นเป็นตัวไหนก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีโชคมีชัยด้วยกันงวดที่แล้วก็ปู่ก็ให้โชคอยู่นะครับสำหรับพี่น้องจัดลงจัดขึ้นนะครับกับหัวเป็นเจ็ดหกนะครับอ่ากับหัวเป็นหนึ่งเก้านะครับสำหรับหัวเป็นหนึ่งเจ็ดนะครับมาเต็มเบลนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรมังกรทองนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับในเดือนตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่สามแล้วนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรัก สามครั้งนะครับผมก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องเสียน้ำตาแต่อย่างใดนะครับเต็มเบลทั้งสามเต็มทุกดอกเต็มทุกเม็ดนะครับผม สำหรับข้อสอบออกอยู่ที่นะครับหนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หกนะครับผมมีซีพี่น้องบางที่เอาหนึ่งเจ็ดเป็นข้อสอบล่างบางที่เอาเจ็ดหนึ่งบางที่ก็เอาเก้าหนึ่งนะครับสำหรับเจ็ดหกบนด้วยกันงวดนี้สามตัวเด่นแอดคิมได้เจ็ดหนึ่งหกนะครับเจ็ดหนึ่งหกมาทุกเม็ดนะครับผมเต็มทุกดอกเจ็ดหกก็เจาะนะครับหนึ่งเก้าก็กลับหัวให้นะครับหนึ่งเจ็ดก็สวยงามพระรามแปดนะครับก็ยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับที่มีความโชคดีนะครับ ก็ได้กันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำไปตามสูตรตามตารางเหมือนเดิม นะครับช่องแอดคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรนะครับก็จะใช้สูตรของมังกรทองเช่นเคย นะครับเต็มทุกดอกนะครับเป็นเลขตารางวันนะครับผมมีซีพี่น้องรางวัลของมังกรทองนะครับแอดก็มีอยู่สามสูตรนะครับมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้ใช้ได้ข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับเป็นเลขกำลังวันก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนนะครับแอดก็จะบวกสูตรลงให้วันนั้นนะครับออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์ นะครับออกวันอังคารก็คำนวณวันอังคารนะครับเน้นนะครับใช้ได้รัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับ ก็จะมาสรุปย่อให้ดูนะครับวันศุกร์ที่แล้วนะครับแอดคิมจับได้หกหนึ่งเจ็ดนะครับเต็มเบ้ลเลยนะครับหกก็มาหกเจ็ด หนึ่งก็มาหนึ่งเจ็ดแล้วแอดก็กลับหัวให้ด้วยนะครับเป็นหก หกเป็นเก้านะครับหกหนึ่งเป็นเก้าหนึ่งก็ให้ได้เฮทั้งเด้งๆเดาๆนะครับก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดี ต่อไปนะครับก็จะเป็นวันจันทร์ตรงกับวันพระนะครับหรือเปล่าวันจันทร์ที่เก้าอ้าวไม่ตรงกับวันพระนะครับวันจันทร์ที่เก้านะครับวันจันทร์ที่เก้านะครับก็จะมีเลขเอ่อ เก้านะครับเลขห้าเลขเจ็ดเลขสี่ เลขหก สองกับศูนย์คือเลขส่วนเกินสามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกัน แอดก็จะคัดลงในตารางนะครับชุดวินของมังกรทองล้วนๆเลยหกตัว นะครับเด่นๆนะครับก็จะมีเลขศูนย์ เลขสอง ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด เก้านะครับสำหรับชุดวินนะครับสามารถจบคู่จบวินได้สำหรับสองตัวเน้นๆนะครับสูตรบวกออกมาได้มากที่สุดนะครับผมสายวิ่งสายรูดเน้นชอบค่อยตาม เน้นรูดน่าจะผ่านนะครับข้อสอบไทยเน้นรูดไม่ผ่านนะครับข้อสอบไทยอั้นเยอะ <laughs> เน้นรูดอยู่ที่หกนะครับผมแล้วก็เก้า สายวิ่งสายรูดรูดหกกับเก้านะครับเพื่อความชัวร์นะครับตามนี้นะครับ สำหรับหกนะครับแอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับจะเจาะให้แค่สามคู่นะครับสำหรับในกลุ่มแอดจะเจาะให้ห้าเพื่อความชัวร์นะครับหน้าช่องเจาะสาม เจาะห้าคู่เดี๋ยวพี่น้องบ่นกันว่ามันเยอะเดี๋ยวว้าวุ่น <laughs> ใครอยากได้ เยอะกว่านั้นก็เข้าในกลุ่มนะครับแอดก็จะคัดลงให้นะครับตัวเด่นนะครับก็อย่าลืมเลขศูนย์หก หกหนึ่ง อย่าลืมกลับหัวนะครับเผื่อเก้าหนึ่งมาหลอกมาหลอน นะกลับหัวด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หกหนึ่ง หนึ่งหก เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า หกเก้า เก้าหกนะครับสำหรับเด่นหก สำหรับตัวที่สองนะครับเน้นนะครับสายวิ่งสายรูดเน้นรูด อยู่ที่เก้านะครับจะมีศูนย์เก้า นะครับ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นะครับแล้วก็ อ่า ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับอ่า หกเก้าเก้าหกมีแล้วนะครับแล้วก็ เก้าสองสองเก้า นะครับแล้วก็ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะครับหรือ เอฟ ซี พี่น้องจะจับเป็นศูนย์หก หกศูนย์ หกสอง สองหก หกห้า ห้าหก หกเจ็ด หกเจ็ดแล้วก็หกเก้าก็ได้หรือจะเป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับ เก้าสองสองเก้า ห้าเก้าเก้าห้า หกเก้าเก้าหก อ่า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็ได้นะครับจับชุดวินก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับผมพี่พี่น้องแอดเกมก็จะคัดลงในตัวประมาณนี้สำหรับในกลุ่มแอดจะคัดให้ห้าตัวนะครับ เพราะว่าเจาะน้อยโอกาสพลาดมันเยอะนะครับ เจาะห้าคู่สวยเลยพอดีงามนะครับโอกาสหลุดก็จะน้อย งวดที่แล้วก็เจาะเข้าอยู่นะครับเจ็ดหกแล้วก็หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดเต็มเบลนะครับ ก็จะตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับชอบค่อยตามนะครับไม่ชอบก็ชมเพื่อความบันเทิงแอดก็คัดออกมาได้ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะออกมาให้ก็สามารถจับคู่ในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับเลขชุดวินในตาราง สำหรับนะครับชุดสี่ตัวนะครับก็จะมีเด่นๆนะครับเจ็ดสอง เจ็ดเก้า นะครับคัดออกมาได้นะครับก็จะเป็นหกเก้า ห้าหก นะครับก็จะเจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง นะครับก็จะเป็นอยู่ที่ อ่าศูนย์เจ็ด เก้าหก นะครับศูนย์เจ็ดเก้าหกนะครับสำหรับชุดสี่ตัว นะครับสำหรับพี่น้องจะได้หกตัวนะครับก็จะเป็นอยู่ที่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เก้าหก นะครับผมพี่น้องสำหรับหกตัวนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักก็คัดออกมาได้ประมาณนี้ สำหรับเบิ้ลก็ระวังหกหก เก้าเก้า แล้วก็เจ็ดเจ็ด นะครับการให้สามคู่นะครับสำหรับสายเบิ้ลตามนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบสูตรนะครับเจาะสองตัวนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์นะครับแอดคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับงวดที่แล้วก็เต็มเบลนะครับผมเจ็ดหกนะครับหนึ่ เก้า เจ็ด หนึ่ง นะครับมันทุกเม็ดนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ